ปลาแซลมอน สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ที่ทางขึ้นจุดชมวิวเขาขาดนะคะ ก็แวะมานั่งเล่นตรงนี้ก่อน วิวสวยมาก จะขึ้นไปนั่งกินอาหารข้างบน โน้นบนจุดชมวิว เห็นตรงนี้สวยๆก็เลย เอามาเพื่อนๆได้ชมก่อน สวยงามมากเลย เขาทำใหม่ปกติแล้วจะไม่เป็นแบบนี้ นี่คือเขาทำใหม่หมดเลย เขาปลูกกระเบื้อง ทำใหม่ แล้วข้างหน้าโน้นก็จะ แบบนี้นะคะ เนี่ยเขาทำใหม่หมดเลยทั้งแถวเลย สวย ก็จะมีรถวิ่งอยู่ตลอด ข้างหลังฝั่งด้านโน้นเขาจะทำ ตรง ให้คนเขาเดินเท้าขึ้นไปบนเขา ทีนี้ก็จะ ไม่ต้องไประวังเรื่องรถมาก เพราะว่า จะมีแบบให้เดินทางเท้า แล้วก็ระวังรถวิ่งอ่ะ คือว่าเขามีเส้นปะ ข้างๆ เพราะว่าตรงนี้ทางขึ้นไปข้างบนโรงแรมจะเยอะ โรงแรมเยอะมากก็คนเขาก็จะ ไปทำงานกัน เห็นไหม รถวิ่งไม่ขาดสายเลย รถมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นรถเครื่อง รถยนต์ รถตู้ ก็จะมีตลอดเลยนะคะ วิ่งแบบนี้ทั้งวัน ช่วงนี้แขกเยอะ ก็จะมีรถ ตู้วิ่งตลอด ด้านข้างก็จะเป็น ทะเล ตรงนี้จะเป็นเนี่ย เขาทำใหม่ เอาไว้ให้นั่งพักผ่อนกันแดดกันฝน ดีเลยเนี่ย ดีกว่าเดิมเยอะเลย ได้นั่งพักผ่อนชมวิวสวยๆ แล้วก็ทำทางลงให้ด้วย ปกติจะไม่มี ตอนนี้จะมีทางลงเป็นแบบนี้ อุ้ย ปกติจะเหยียบ หินเป็นก้อนแบบนี้ลงไป ตอนนี้ทำดีขึ้นเยอะเลย ว้า ก็ยังชั่วหน่อย ลงมาถึงข้างล่างได้เลย ปกติเวลาจะลงเนี่ย พยายามเหยียบก้อนหินลงมาแบบนี้ ไม่ได้มาหลายเดือนแล้ว พอมาอีกทีเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย อุ้ยนกนกนก นกรอกินปลา นกเยอะเลยนะคะ สวยมาก ทำดีขึ้นเยอะเลย ทางขึ้นจุดชมวิวเขาขาดจังหวัดภูเก็ตนะคะ โอ้ยนเรือวิ่ง ดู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 เรือ พามาชมวิวทะเลนะคะ สวัสดีจ้า วันนี้อยู่ที่ จุดชมวิวเขาขาด มานั่งกินอาหาร จะเป็นสลัด กินไปชมวิวไปนะคะ สลัดงาญี่ปุ่น ฉีกออกไหมเนาะ โอเค ออกออกออก ปลาแซลมอน กินไปชมวิวไป ก็จะมีคนเดินไปเดินมา รถวิ่งตลอดนะคะตรงนี้ อยู่ติดถนนเลย เดี๋ยว อยู่ไหนละ จะมี เพิ่มโปรตีนด้วย อกไก่ โอ้ยภาพก็ มืดนะคะ นี่เป็นส้อมพลาสติก ข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ กินไปชมวิวไป เมฆเยอะหน่อยวันนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า